โอเควันนี้เราอยู่กับโหมดสร้างห้องเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาสร้างห้องแล้วรอผู้โชคดีกันเหมือนเดิมแต่เราจะปรับนะครับให้เลือดเหลือ1แล้วก็ให้กระโดดสูง 400% นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผู้โชคดีเรานั้นจะรอดหรือเปล่านะครับในวันนี้ตอนนี้บอทที่เรานำมาเนี่ยครบ9ตัวแล้วนะครับเราขาดแค่ผู้โชคดีเราแค่คนเดียวนะเดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกห้องให้คนเข้ามาได้แล้วก็มาเลือกผู้โชคดีกันเอาใครดีวะ
ได้หมดอะ
ไปไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้ก็จิไอ้ก็จิโอเค
ไปเลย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 ไอ้กอนจิ
เราได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงใน map คนเดียวอย่างอ้างว้างตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจับตาดูเบอร์12กันนะว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงนะครับตอนนี้เขาลงไปที่โรงสีนะครับสำหรับผู้โชคดีของเราลงไปตายเลย <laughs> ลงไปแปะ <laughs> ผมต้องบอกว่าเราโดดสูงด้วยนะครับมาดูจังหวะลงเขาเขานะว่าเขาจะลงยังไงนะ <laughs> วิ่งลงไปตายเลยหรือเปล่าวะ <laughs> ดัก นั่งลง
ค่อยๆลงไงค่อยๆลงโอ
ค่อยๆลงค่อยๆลงเดี๋ยวมัน้ลื่นเลยมันลื่น
เฮ้ยเดี๋ยวมันมึนเดี๋ยวมันมึน
โอเคตอนนี้เขาใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและรักษาชีวิตไว้ให้นานที่สุดนะครับ
ให้ดีที่สุด
ขนาดเก็บของยังน่าเก็บอ่ะ ทิ้งยาเลยยามันสำคัญ ตอนนี้เราให้แบ็คนะครับนำบอทนะครับว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวโดนวงตายหลายๆตัวเข้าเนี่ยเขาจะไม่มีกำลังใจเล่นนะครับเอาล่ะตอนนี้มาคอยติดตามชีวิตของเขานะครับเขาก็ฟาร์มไปอย่างปกตินะครับเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะพลาดตรงไหนนะ <laughs> จอมโจร <laughs> จอมโจรคิด <laughs> ย่องเบา <laughs> ทรมานคนที่กูชอบจริงๆเลยเหมือนก็เป็นพระเจ้า <laughs> เหมือนกำลังนั่งดู
ขอโลกใบนี้
มนุษย์คนหนึ่งอยู่ <laughs> ดูว่ามันจะตายตอนไหน
มนุษย์ที่อยู่ มนุษย์ที่อยู่คนเดียว
โดดไปเลยเพื่อนโดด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 
<laughs> เขาก็ระวังตัวเนาะ
เขาระวังตัวเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดขึ้นเขาแล้วเว้ยจังหวะลงเขามึงนี่แหละกูอยากจะรู้จริงๆเลย เฮ้ยโหสลิงว่ะฉลาดว่ะเขาไม่ยอมลงเขานะครับเขาใช้สลิงนะครับโอเคตอนนี้เข้ามาที่พีคแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะไปถึงไหน กระโดดกระโดดเลยกระโดดกระโดด <laughs> อ๋อเอ้ยใช้รถเหรอเอ้ยรถ airdrop นี่หว่าจริงๆผมติ๊กรถออกไปแล้วนะครับแต่ว่า airdrop นะครับ drop รถมาให้เขานะครับโอเคตอนนี้เขาขับรถหาคนอยู่นะครับเรามาดูกันว่าเขาจะขับรถไปที่ไหนนะครับโอเคตอนนี้เขาได้เปลี่ยนจากมนุษย์ธรรมดากลายเป็นมนุษย์เผ่าซูลูนะครับ
พาซูลู
<laughs> ชนเผ่าซูลู ขโมยรถมาได้ปะขโมยรถมา
เดินไปไม่ค่อยได้อะเดี๋ยวลองดู
ตอนนี้เขาลงแล้วอ่ะแบ็คมาแลกของมาแลกของอยู่พี่ยังให้เขาวิ่งมากกว่าวะตอนนี้ผมเห็นแบ็คขโมยรถเขาอยู่ครับรอก่อนรอก่อนรอก่อนค่อยๆสะกดรอยตามไป
เก็ตเลยเดี๋ยว
ค่อยๆสะกดรอยตาม <laughs> ค่อยๆตามไปค่อยๆไปยังไงไม่ต้องจอดยังไงไม่ต้องจอดโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วอยู่บ้านเขียวอยู่บ้านเขียวแอบมันต้องเขื่อนนะแบ็คแอบมันต้องเขื่อนได้
แต่ใจเอง
เอ้ยเขาไม่อยู่แล้วไปเอารถเลยเอารถเลยขวาขวา
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปกำลัง
มันกำลังวิ่งกลับนะแต่มันกำลังเอ้ยมันไม่เอารถแล้วไม่เอารถแล้วขโมยรถแม่งเลย แล้วขับรถหนีไปเลยนะหนีไปเลย
สวัสดีครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย เสร็จกู
<laughs>
โอเคแบ็คขโมยรถไปเรียบร้อยนะครับเขาจะได้ไม่ขับรถนะครับเราจะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเขาจะตกบ้านตายตอนไหนหรือยังไงพระเจ้ามองแกอยู่แกโดดไปเลยนั่นแหละแกโดดลงหน้าต่างนั่นไปเลย
เออ
<laughs> ตอนนี้เขาก็ยังแอบอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาเห็นแบ็คขับรถนะครับเลยคิดว่ามีคนตามเขาอยู่นะครับตอนนี้บอทหลายตัวก็เริ่มขยับเข้าวงมานะครับแบ็คลองขึ้นบ้านดูดิลองขึ้นบ้านดูดิ
ขึ้นบ้านไหนอะ
ไม่งั้นก็ลองแตะวงดูเลยเอาลิ้นไปเดียววงเนี่ยลองยื่นดู
อ่าได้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  ลองนะลองนะ
ลองยื่นขาไปดู <laughs> ทำใจดีๆไว้น้องชายแอะ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนทีเดียว
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน
แม่งมึงลองวิ่งขึ้นมาชาร์จมันดิแบบวิ่งขึ้นมาแบบกะให้มันวิ่งลงกะมันกระโดดลงจากบ้านดูได้ว่าเขาจะรับมือยังไงนะครับตอนนี้เหมือนเขาได้ยินเสียงคนมาแล้วเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าตอนนี้
อ่าดีดี
เขาจะทำตัวยังไง เฮ้ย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  <laughs> วิ่งเข้ามาเลยเหรอตอนนี้เขาลงมาจากบ้านแล้วนะครับและก็น่าจะเข้าวงครับปั๊มยาเพื่อนปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาก่อน
เอ้ยมันเลื่อนยากอ่ะ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
<laughs> ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาอยู่ในวงอ่ะไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะตายก่อนไหมหรือว่าเขาจะรอดได้ที่หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเห็นแบ็คหรือเปล่านะ ตั้งไอ้วอ มึงอยากจะชนะอีกเหรอมึงอยากจะชนะใช่ปะเนี่ยแบ็คมึงย่องมาเข้าหลังมาได้ปะชกมันย่องได้ปะ
โอ้โห
ย่อง ได้ไหมคิดว่าได้ไหมลองดูโอเค
ได้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันโยนระเบิดไปข้างหน้านู่นอะไหนเห็นปะ มันโยนระเบิดระวังนะย่องไปย่อง
ตีวิน
ดีนั่นแหละ หลบไว้ เข้าไป ชกเลยชก <laughs> กูโคตรชอบเลย เหี้ย
ใช่ใช่
โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
มึงตายอย่างนี้เนี่ยนะไอ้เหี้ยให้ตายเถอะไอ้สัตว์
เซฟจัดอะ
ระวังมาแบบระหวาดระแวงตั้งนานไอ้เหี้ยเป็นการตายที่โคตรยอดเยี่ยม ไม่อยู่แล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีรายต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ไม่มี AirDrop แล้วกันนะครับเพราะว่า AirDrop เนี่ยจะทิ้งยานพาหนะมาด้วยนะครับ
โอ้ยเยอะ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 
โอ้เยอะใช่ปะเยอะใช่ปะ ไม่รู้ทันไหมโอเคเตะออกแล้วกันเตะออกแล้วกัน ดีเลยเอาคนนี้เลยไป
เจอกัน
<laughs> เฮ้ยแบ็คมึงดูดิ
ฮะ
ตัวละครเขาแบบเริ่มต้นเลย
เอ้าเริ่มต้นหมดเลยเฮ้ยเหมือนกันหมดเพื่อน
ใช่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 มีเพื่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาก็โดดตลอดด้วยเหมือนเขาแบบเขาชอบอ่ะ
บอท เออเบื่อก็ชอบอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าผู้โชคดีของเราคนนี้นะครับจะรอดไปถึงไหนนะครับเจ้าบาโล
<laughs>
<laughs> โดดไปเลยน้องอย่าให้พี่รอนาน <laughs> ตอนนี้เขาโดดไปที่โรงไฟฟ้ามัสนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะรอดไปถึงไหนเดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะรอดไหมนะครับสำหรับเลือดหนึ่งนะ โดดเข้าโดดออกหน้าต่างโอเค เฮ้ยเอาวะ แตกหนึ่งนะครับโทษที ของจริง
เฮ้ยโคตรเอาเลยวะไม่ใช่โปรนะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่มันไม่ยิงหัวนะเมื่อกี้ก็ยิงตัวนะ
<laughs> ไม่ถ้าเป็นโปรพอมองนู่นนี่นั่นคือตายหมดนะ
แต่เมื่อกี้มันหันไปแล้วยิงเลยนะรู้สึกอย่างนั้นนะ เนี่ยเฮ้ยมันมาเห็นได้ไงแบ็ค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่มันยิงเล่นยิงเล่นเปล่ายิงเล่นเปล่า
ไม่นี่เลยนี่ เนี่ย โป้วะใช่เหรอ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่ชายมันแปลกๆกว่าวะ
มันแปลกๆอ่ะเพราะว่ามันทำไมมันรู้วะว่ามีคนอยู่ตรงนี้เราโดดบอททิ้งไว้นะครับแถวๆกลางแมปนะครับเนี่ยมันวิ่งหาเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ อะไรของมันวะเฮ้ย กระโดดเนี่ย กูไม่ได้โดดเล่นเลย
อะไรฮะ
ผมจะกระโดดลงบ้านแล้วไปที่อื่น
<laughs> ไอ้เหี้ยแตกตอนนี้มีตัวเบอร์9นะครับที่เต็นท์มิมาสกิไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่าถ้าเขาเห็นเนี่ยแปลกๆแล้วนะครับ แต่ก็ดี
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย ลงระวังระวังหน่อยดิ
เออระวังระวังนะเดี๋ยวเพื่อน
สะดุดหินล้ม ไอ้เหี้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ